วัสดีค่ะ สวัสสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ป สาม นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมาแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะมาทำโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ตัวอย่างมา โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คน มีนักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชาย หกร้อยสิบสาม คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหญิงทั้งหมดกี่คน นี่นะคะ เขาจะตั้งประโยคสัญลักษณ์มานะคะ อ่ะ มา เริ่มเลยนะคะ นี่ เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบตั้งนะคะ บวกกับหกร้อยสิบสามตั้งเท่ากับเท่าไหร่นะคะ มา อ่ะ ข้อที่หนึ่งโทรศัพท์มือถือเครื่องยาว ไอ้เครื่องหนึ่ง ราคา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท วงไว้เลย ถ้ามานิดซื้อโทรซื้อได้สามราคาในราคา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทาง <coughs> ขออภัยค่ะเมื่อกี้ไอร้านลดราคามีมาให้มานิดกี่บาทนะคะ <coughs> ประโยคสัญลักษณ์เราจะตั้งว่า เอาอะไรตั้งคะ เราจะลดนะคะ เราจะต้องเอาอันนี้ตั้งนะคะ เอาตัวเลขที่มากเนี่ยตั้งนะคะ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ นะคะ ลบกับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการทำอ่ะ เราจะลบกันได้เท่าไหร่นะคะ มา เดี๋ยวเรามาเอากระดาษทดกัน กระดาษทดมาแล้วค่ะ อ่ะ มา เสียงเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เราเอา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตั้งนะคะ ลบด้วย สามพันหนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เรามาลบกัน ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ นั่นเอง แปดลบห้าได้ สาม นะคะ เจ็ดลบหนึ่งได้ หก นั่นเอง ไอ้ไม่มี รวมกันเป็น ไม่มีนะคะ อันนี้ขออภัย หกร้อยสามสิบ บาทนะคะ อ่ะ เขียนโจทย์อย่างนี้ด้วยนะคะว่า เขียนสวยนิดนึง โทรศัพท์ ศัพท์ เดี๋ยวเขียนผิดนักเรียนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขียนใหม่นะคะเมื่อกี้เขียนผิดทาง ทาง ร้านนะคะทางร้าน ลด ราคา ให้นิด ให้มานิดนะคะ ให้มานิด เท่าไหร่คะ หกร้อยสามสิบนะคะนี่หกร้อยสามสิบ หกร้อยสามสิบบาทค่ะนี่นะคะเสียงจะเปลี่ยนนิดนึง นะคะข้อแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ข้อแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะ อ่ะข้อที่สองนะคะโรงงานแห่งหนึ่งผลิตนมนะคะได้ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ กล่องนะคะ ขายไป สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กล่องนะคะ จะโรงงานจะเหลือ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 เนี่ยเขาว่าเหลือเหลือเหลือนะคะเหลือเหลือ นมกี่กล่องนะคะเหลือเราต้องเอามาลบอีกแล้วนะคะเอ้ยใช่ลบอีกแล้วมาเราจะเอาอะไรตั้งครับประโยคสัญลักษณ์นี้ ต้องเอา สี่หมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยสามสิบ ตั้งใช่ไหมคะนักเรียน สี่ ไอ สี่ นี่นะคะ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่น นะคะเขียนลูกน้ำด้วยนะคะต้องเขียนทุกครั้งนะคะ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะลบ กับอะไรคะ สองหมื่น นะคะ สองหมื่นเจ็ด ไอ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เรามาคิดเลขกันนะคะกระดาษทดจงมาอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ะมาคุณครูลบเรียบร้อย มาแล้วจะเอาสี่ แปดนะคะ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ เจ็ดร้อยสามสิบ นะคะลบกับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะลบกันอย่างนี้ตั้งนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ไหมไม่ได้นะคะ ไอ้ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ลบศูนย์ได้ เจ็ด สามลบเก้าได้ไหมไม่ได้นะคะไปยืมเจ็ด เจ็ดเหลือหกนะคะหก จากสามเหลือสิบสาม สิบสามลบเก้าได้สี่นั่นเองนะคะหกลบเจ็ดไม่ได้ไปยืมแปดจากแปดเหลือเจ็ดนะคะจากหกเหลือสิบหก สิบหกลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะสิบหกลบเจ็ด ก็เหลือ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 เท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกเหลือเก้านั่นเองนะคะ เก้าลูกน้ำทุกมาต้องค้างนะคะเจ็ดลบห้าเหลือสองนี่ สี่ลบสองเหลือสองนั่นเองอ่า นี่นะคะคือคำตอบนี่เป็นไงล่ะ คำตอบนะคะ คำตอบก็คือเดี๋ยวเขียนก่อนนะคะ โรงงาน เหลือนม นม จริงๆต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะแต่เลขอาราบิกก็ได้ สอง สอง นะกล่องนะคะ อ่ะเสร็จแล้วข้อที่สอง เดี๋ยวนะคะเราทำหน้านี้ก่อนนะคะอ่ะข้อหน้านี้ค่อยทำทีหลัง เจ็ดนี่นะคะ ได้เท่านี้ โรงงานเหลือนม สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ กล่องนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ เงินเดือนของสมชายเท่ากับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะเงินเดือนของมานพ เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ สมชายมีเงินเดือนมากกว่ามานพกี่บาทนะคะ สมชายเนี่ยมีเงินมากกว่ามานพกี่บาทมา เรา มากกว่าก็คือบวกนั่นเองนะคะจำไว้มากกว่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าต้องลบนะคะ นะ นี่นะคะเราต้องดูจากตรงนี้นี่ เท่านั้นนะคะเราก็ต้องใส่ สาม นะคะ ห้า เจ็ดศูนย์สามหมื่นไอสองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบตังค์ บวกด้วยเอ้ยเออบวกด้วย หนึ่ง เก้า สองร้อยสามสิบห้าบาทนะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมโอเค แล้วเรามาลบกันดีกว่า ละเอ้ยเอามาบวกกัน สาม ศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์บวกกับอีก หนึ่งเก้านะคะ สองสามห้านี่บวกกันศูนย์บวกห้าได้ ห้านั่นเอง เจ็ดบวกสามเป็นสี่นะคะนี่ไอเออเออะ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 ผิด เจ็ดบวกสามไม่ใช่สี่ก็คือเป็นสิบนะคะขอโทษด้วยนะคะที่มีผิดพลาดนิดนึงโทษหนึ่งค่ะห้าบวกสองเป็นเจ็ดรวมกันหนึ่งเป็นแปดนะคะ สามบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ สามบวกเก้าได้เท่าไหร่เอ่ย เป็นสองนะคะ สองทดหนึ่งสิบสองนั่นเอง อ่ะคำตอบนี่ นี่นะคะ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้า นะคะ อ่า เราเขียนเลย สมชาย สมชาย มีเงิน มีเงินเดือน นะคะ เงินเดือน มาก กว่า มานพ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้า นั่นเองนะคะ บาท นี่นะคะ บวกนะคะ นี่ดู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 ทำไปได้แล้วนะคะอามา มาดู นิพาฝากเงินไว้กับธนาคาร ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ต่อมาฝากธนาฝากเงินเพิ่มอีก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นิพา มีเงินฝากธนาคารมาไอรวมเงิน รวมเป็นเงินกี่บาท บวกอีกแล้วนะคะ อ่ะ เราตั้งเลย ห้า สาม เจ็ด สี่ นะคะ บวก สองสองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ มาเรามาบวกกันดีกว่าค่ะนักเรียน อ่ะ ตั้งเลยตรงนี้ดีกว่า หก เจ็ด สี่ บวก อีก สอง เก้า อ้าว คิดทำไม ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะค่ะนักเรียน เจ็ด แปด ศูนย์ อ่ะ ไม่ใช่คำตอบนะคะ สี่บวกศูนย์ได้ สี่ นั่นเอง เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านั่นเอง ทดหนึ่งนะคะ โอเค หกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ สิบสาม ทดไปอีกหนึ่งเป็นสิบสี่นะคะ หนึ่ง สามบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง ใช่ไหม โอเค ถูกสอง ถูกต้อง อ่ะ อ่ะ โอเค สิบสอง บวกกับหนึ่งเป็นสิบสาม ทดหนึ่งนะคะ ห้าบวกสองได้เท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก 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 เป็นเจ็ดนะคะ บวกหนึ่งเป็นแปด เก่งมากๆเลย นะคะ นิพา นี่เราได้คำตอบแล้ว มีเงิน เงิน ฝากธนาคาร ธนาคาร รวม เป็นเงิน จุดจุดจุดนั่นก็คือ แปดสาม สี่ห้าสี่บาท เสร็จ ค่ะ อ่ะ พี่พาเหลือเงิน ไอรวมเป็นเงิน แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะคะ อ่าวิชาคณิตศาสตร์ป สาม นี้นะคะ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูโบนะคะได้ จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำกันเยอะๆนะคะ แล้วไปฝึกคิดเลขแบบนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย